สวัดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมด์ดัมมี่นะครับอันนี้คือผมได้คิวบาร์นะครับแรนดอมนะครับอันนี้แบบสองสองเรนดอมได้คิวบาร์นะครับมาเอาของเราเลยสีชมพูสวยใสใสจริงๆเกมนี้จะเป็นยังไงมาดูกันนะครับไหวหรือเปล่าเราถ้าผมได้เอาลงแสดงว่าผมชนะนะครับแต่ถ้าผมแพ้ก็คงไม่ได้เจอนะครับ New construction options. Building. Unit ready. construction Unit ready. Unit ready. construction Unit ready. Unit ready. construction เอ้ยเพื่อนมันไปก่อนละเราต้องไปทางไหนอ่ะ moving building เราต้องไปทางไหนละไปดูบ้านมัน engineering เฮ้ยหมามันมาหมามันมาครับหมามัน engineering yes commander หมามันวิ่งผ่านฐานเราไปหมดเลย construction complete building เราต้องวิ่งหาฐานมันมั่ง Construction complete. Cannot deploy here. Building. Structure sold. Building. Engineering. I will go. lao. Construction complete. Construction complete. Tools ready. เรามปยึดเอาเลยบ้านวันนี่แหละเอาอะไรวิ่งมาครับลูกพี่เอาอะไรวิ่งมาวิ่งมาบ้านผม4 8ครับเดี๋ยวผมยิงให้วางกลังพลไว้แน่นๆครับ unit ready construction complete new construction options building Building. Uh, tools ready i will go unit ready i'm going to keep engineering yes commander let clear the Yes, Commander. Unit ready. Spy plane ready. Building. Select target. Unit ready. Hello, Carlos. What is the mission? Cancel. What is <coughs> the mission? Ready. Construction complete. Building. Unit ready. Unit locked. Unit lost. We must revolt! go Building. Building. What is the mission? Construction complete. Getting in closer. Unit, <chronic owner -selling necessary> Unit ready. Construction Alpha personnel here. Ready. I'll carry out the operation. Training. Unit ready. Unit ready. Let's clear the air. Great. You're Getting in position. Unit Maneuvering. Making track. เอาไว้เฮ้ยบันเทิงครับโอ้โหไปไม่ถึงไหนมันมาแล้วมันมากันแล้วมันเอาอะไรมาไม่รู้เอาอะไรมากันไม่รู้เอาอะไรมากันไม่รู้ไปครับหมวด มีรถแล่ครับผมมีแล่ต้องเกมครับรถทังมันอยู่ตรงนี้เอาไงดีเรา<ถ>มาครับชีชอปเปอร์ร ซื้อรถถังเยอะๆครับ <Okay. S 1> คนของใครวะเนี่ย <Okay. S 1> ของเขาหรือของเรา, <Unit S 1> ามาก่อนใช้ามาก่อนใช้ม <Earth. Earth. S 1> าก่อนเอาวต้องลุยครับ Unit lost. โอ้ไม่สำเร็จครับคุยๆเรามาครับไายิงมันเออเอาดีเอาดีครับเฮ้ยถอยมาทำไม ทำมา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 เอาสิครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับโอ้โหยับครับเพื่อนเราว่าไงเพื่อนเราว่ายังไงต้องปั๊มลงรถอีกแล้วครับไม่งั้นไม่ไหวครับตอนนี้กองกำลังของเรากำลังตึงเครียด วกพวกพวกพวกดีพวกตอนนี้เรากำลังสู้กันอย่างหนักครับเราไปแล้วครับรอบลีพอตติ่งเรียบร้อยครับอันนี้เราต้องขายยูนิตรีดีนิวเรนลี่พอยน์ตั้ง มีอะไรอยู่ตรงนี้ตามมาเร e ริร i าต้องจัดการมันเฮ้ยเป็นหอง p เสียงเมื่อไหร่ Building. I need us money. Goodbye. Do you have a plan? I'll carry out the operation. Unit ready. Getting in closer. Unit ready. Getting in closer. We must revolt. นิตเปคนมาใหม่มามายำครับเฮ้ยมมาครับชีชอปเปอร์การที่ล้อมันการที่ล้อมันครับพ

ยับเลยครับเอาล้ครับวันนี้บันเทิงแล้วครับปล่อยมาครับ ยิงองล้อมาครับไปครับพวกจัดการมันไม่งั้นเราเย่แน่เนี่ยหันไมเนี่ยทันไมเนี่ยการมันยอมเพ้ไปลวคร่หนึ่งึ้นไปต่อครับ เราต้องจัดการมันครับจัดการมันในซิมซะนางลงไปนางลงไปครับจัดครับจัดครับขึ้นครับ เอาไงครับพวกครับบินใช่เหลืออะไรบ้างเนี่ยยังไงครับแรกๆเหมือนจะสู้ไม่ไหวนะฮะโดนควนครับมามาไม่เข้าครับยิงนี่เลยเย่าไม่ต้องไปยิงทหารที่เสียเวลาครับตู้ เรียบร้อยครับเกมนี้ลิเบียเองเราก็ชนะไปนะครับยิงนะโ,โหยิงนะสุดยอดครับน่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเก่งน่าดูเลยนะครับผมชนะผมไปนะคิวเจ็ดสิบสองครับสำหรับเกมนี้เราก็ชนะไปนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไม้ดัมมี่ของผมด้วยแล้วกันนะครับ เล่นบางทีก็อาจจะอึดอัดท่านผู้ชมบ้างละกันนะบางทีอาจจะทําให้อึดอัดบ้างก็ทบทวนดูหน่อยละกันนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนกันไปนะครับสนิทติชมได้ครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับน้อมฟังทุกความคิดเห็นนะครับดีๆรับฟังนะครับผมครับสวัสดีก็สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ